ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา
ช้างไหวเอาระวังผลไม้หน้าแผงเด้อแต่ช้างเราบอกได้นะครับบอกได้บอกได้ไม่ต้องกลัว
แชลแนลนะคะตอนนี้เราก็มา รอจุด
ถ้าใครจะมี
จุดนี้นะคะ
ผลไม้ที่จะให้ช้างก็ขอให้เป็นผลไม้นะครับที่ช้าง
ลุงพลก็กำลังเดินมานะคะ มีช้างเดินตามหลังนะคะ
กินได้เป็นกล้วยเป็นอ้อยแตงโมพวกนี้
นี่ก็คือคนที่อัญเชิญอ่า
นะครับส้ม
องค์ องค์แสนนะคะ
ส่วนน้ำขอให้เป็นกะละมังนะครับน้ำแต่ถ้าเป็นขวดนี่น่าจะไม่สะดวก
หลวงพ่อองค์แสนนะคะ อันนี้นะคะลุงพลเราก็เดินตามหลังมานะคะ
ช้างเลยใช้กะละมัง โอ่งก็ได้นะครับโอ่ง
อันนี้ก็ นะคะ
สาธุนะครับ ในช่วงนี้จราจรติดขัดขออนุญาตได้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ไป
อันนี้ก็
นะครับ
อ๋อมันสูงนี่เองเนาะ ป้าถ่ายสูงเกินนะคะโอเค เนาะ
ก่อนนะครับเราใครจะทำงานก็อะไรก็
เหนื่อยไหมคะย่าอาชี นะคะช้างก็ ดื่มน้ำหน้าบ้านของคนที่เอาน้ำมาวางไว้หน้าบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นพิธีแห่
ให้มีน้ำ มีน้ำดื่มนะครับเอาให้ช้างกิน
แห่ขบวนทางน้ำนะคะ
ช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่นะครับเป็นมงคล
เมื่อกี้ก็ ป้าไปถ่ายชื่อมาแล้วเดี๋ยวจะพิมพ์ลงใหม่นะคะ
ครั้งหนึ่งได้ถวายน้ำผึ้ง แด่พระพุทธเจ้า นะครับได้ถวายน้ำได้ถวายดอกบัว จิตขององค์ที่เป็นช้างจริงๆก็ได้น้อมถึงพระพุทธองค์นะครับวันนี้ก็จะไปไหว้พระธาตุเชิงชุม
สงสารป้าแตนเนาะเดินเท้าเปล่า
ไปถึงวัดพระธาตุอย่าลืมเอาดอกบัวให้ช้างไหว้พระธาตุเด้อ
นะคะเดินเท้าเปล่าทั้งลุงพลและป้าแตนนะคะ
ของพระธาตุ ของพระธาตุเชิงชุมนี้นะครับถือว่าเป็นปูชนี
เห็นไหมเห็นไหม นะ ลุงพลป้าแตนเดินเท้าเปล่า
เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ น่าจะร้อนนะคะเป็นถนนลาดยางเนาะ เห็นไหมเห็นไหมนะคะไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
ต้นเงินต้นพระป่าฉลองคริสต์มาสปีใหม่เดี๋ยวช้างก็จะมาฉลองด้วยนะครับเตรียมน้ำไว้
นะคะ น่าสงสาร ร้อนนะคะ สาวป้า
คณะนางรำมาผ่อนคลายมาเต้นคาราโอเกะทางนี้ก่อนมารอช้างรอช้างเอาหางเครื่องไหมครับนักร้อง เออเอามารวมอยู่ตรงนี้แหละ อ่าเป็นแถบซอยเนาะขาสร้างจะลอยเด้อเอาของห้องของห้อง
ค่ะก็หลบร่มนิดนึงนะคะ ก็เนาะร้อนมากนะคะก็หลบร่มนิดนึงแต่ก็ยังไม่มีร่มเนาะป้าไม่ได้เอาร่มมาเนาะ จะกางร่มให้
มาแล้วนะครับ
<laughs>
สาธุการกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันทำบุญวันนี้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ แห่ช้างเข้าเมืองนะครับแห่หลวงพ่อสุวรรณแสนจำลองบนหลังช้างได้ร่วมทำบุญติดยอดผ้าป่านะครับเพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์ลงรักปิดทองยอดพระธาตุปีนี้
นี่รอ รอขบวนช้างใช่ปะ พอช้างดื่มน้ำทุกบ้านเลยค่ะบ้านนี้ก็มีนะคะนี่เลย
เก้านะครับการจัดงาน เป็นครั้งเป็นปีที่สี่
นะคะ
นะครับปีนี้คือการแห่กองบุญทำน้ำ
ให้ช้างดื่มหน้าบ้านนะคะบางคนก็เอาใส่กาน้ำมานะคะ
นะครับขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับการทำบุญวันนี้ภายใต้อากาศอันร้อน
อันนี้ก็ เป็นพิธีทางนี้นะคะ
ขอให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
เป็นพิธี
คิดนึกประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ป้าก็ไม่เคยเห็นนะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อันมีองค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระวงแสน เป็นประมุขเป็นประธานขอจงได้โดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญวันนี้จงเป็นผู้ที่มีความสุข
นี่รอขบวนช้างมาถึงนะคะ ช้างก็แวะดื่มน้ำแต่ละบ้าน
อย่าเจ็บอย่าจน
เนาะ ก็เราก็ต้องรอขบวนช้างนะคะ
ตลอดกาลและนานเทินโรคภัยไข้เจ็บโรคโควิด
แต่ลุงป้าไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะคะ
อย่ามาใกล้
ถอดรองเท้ามาตลอดนะคะ แล้วก็เป็น
ภัย
อ่ายางมะตอยเนาะมันก็จะมีความร้อนสงสารป้าแตนนะคะนะ
ในการ
เท้าน่าจะพองนะคะ
ช้างมาแล้ว
เป็นห่วงเทียนนะคะกลัวเทียนละลาย <laughs> ขยับให้ป้าแตนเข้ามาหน่อยป้าแตนเข้ามาอีก
นะครับ
เข้ามาข้างใน อ่าอ่า <laughs>
ร้อนนะลุงลุงลุงร้อน
นะคะ เท้าแย่แล้วนะคะ ก็รอตอนนี้ช้างกำลังจะมาถึงตรงโน้นแล้วนะคะ บ้านที่ป้าไถ่กระมังเมื่อกี้นะคะ ช้างก็จะดื่มนะคะ ดื่มน้ำทุกบ้านเลยนะคะ นั่นเลยนะคะ ทุกตัวนะคะ ก็จะไป <laughs> ให้ตังก็ ตรงริ้วเลยนะคะ ช้างเก่งมากเลยอะถ้าเห็นตังนี้จะวิ่งเข้าหาเลยนะคะ ตัวเล็ก <laughs> ถูกฝึกมาอย่างดีเนาะ ถ้าใครทำบุญปุ๊บนี่ช้างจะวิ่งไปจับทันทีเลยนะคะ แล้วก็ยื่นให้ ควรช้างนะคะ อ้าวช้างมาถึงแล้ว เราเดินทางต่อนะคะ